ถ้าเอาลูกท้ายออก ว่าจะแม่นแม่หอดแม่หนโอ้ยอุดรเอ่ยจังได๋จังหอดจักดอก กินบ่อิ่มเออ กินข้าวกับบ่แซ่บบ่นัวซักหน่อยอยากกินแต่น้ำมันหอดหลายเอ้า มาบ่ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนค่ะพ่อกับอีหลาฟ้าผ่ากินคนเล่าสาวเว้าพื้นจ้าคือเก่าจะพี่น้องจ้า พ่อกับอีหลาอีหลาจ้า มื้อนี้พาพ่อพาแม่พาพี่พาน้องพาสุขุทุกคนมากิน ตำซั่วกระปุ้นนะคะ ทางหน้าก็สิมีลูกชิ้นนะคะเบิ่งเอาให้ลูกก่อน อันนี้บ่ทันถือตัวเผ็ดเด้อค่ะเด้ออืม ปุ้ยปุ้ยลูกมาเอาลูก อืมลูกเสียนกินลูกกิน ตำซั่วกระปุ้นจ้ะพี่น้องมาเด้ออืม บ่หลายใหญ่ห้างจ้ะโบ้ยเบิ่งเส้นกระปุ้นผักแก้มก็สิมีผักบุ้งใหญ่ค่ะผักบุ้งแก้วนะคะ ต้นทานตะวันอ่อน กะหล่ำและดิดค่ะอ่ะมาใส่โลด อืม นี่ลูกชิ้นหนึ่งน้ำ ฮ้อนหลายพี่น้อง สามสิบกว่าองศา ผัวแพ็คของถ่ายอยู่ในบ้านนะคะเด้อสิไปส่งครีมครีมอิราครีมซอยในเรื่องแก้สิวแก้ฝ้านะคะสนใจทักแชทได้เลยค่ะ ชุดหนึ่งสองร้อยเก้าเก้าส่งฟรีแบบโอนค่ะเก็บปลายทางบวกเพิ่มชุดละสามสิบบาท อืม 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 ครับ อากาศร้อนตำเผ็ดๆจังสิแซ่บ อืม อยู่ห้องวางหลังบ้านข้างบ้านจ้ะพี่น้อง ส่วนใส่สองมือเลยเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม ชอบ และดิดจ้ะ อืม อืม คำตาสวยเลยพี่น้อง อืม เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงคลิปนะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ไปลงคลิปพี่น้อง ข้าวเมาข้าง <laughs> ข้าวเมาข้างก็จังมาไปบุญบังไฟแอะ เออ บุญบังไฟอำเภอเพ็ญบ้านธาตุ อยู่หนองศรีเจริญ ไปเบิ่งบังไฟลานบังไฟแสน ไปพอดีห้ามื้อพี่น้อง วันนั้นสี่มื้อ วันที่สามวันที่สี่วันที่ห้า กลับมาวันที่หก สี่มื้อ สี่มื้อสามคืนพี่น้องเอ้ยมวนคักมวนแน่เต้นรถแห่สิบสามขบวนว่าสั่น สิบสามบอกคือสิบเอ็ดเต้นว่าสั่น อืม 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 แป๊บนึงแล้วค่ะ โอ้ยจะข่อยเบาไปหอดแท้แล้วพี่น้องเอ้ยขนส่งโทรมาหาข่อย ข่อยเต้นรถแห่ข่อยจะบอกเจ้าฟัง ข่อยไปบุญบังไฟเนาะ บังไฟบ้านนี้เขาก็แห่ไปพระแดงนั่งไอ บ้านนี้เขาก็แห่ไปสั่น ข่อยก็ประทัดไปแล้ว จนหักขบวนสุดท้าย ข่อยจังแห่เขาวัด ไปเขาก็ไปปักหลักอยู่บ้านพี่น้องข่อย อืม บ้านแล้วอยู่หน้าทางพอดี คนเต็มสองถนนพี่น้องเล่นกี่ตมกันมาท่าน แบบสงสารเลยเลยนะพี่น้อง ขบวนสุดท้ายตอนแห่เขาวัด ฉีดน้ำตลอดทางเลย มวนคักมวนเนี่ยเพราะมันมันห่อนน้ำไง อืม พอเขาไปหอดนั้นเราจะจะจะมาตีกัน จากบ้านได้ตะบ้านได้ตีกันมาท่าน รถแห่เขาเลยยกเลิก ตอนแรกเขาแห่เขาว่าแล้ว ขั้นสุดท้ายนั่นก็จะไปตั้งรักอยู่วัดแต่ก็เต้นอีกจนหอดประมาณ ถ้าจ้างต่อเขาก็สิดินไปต่อใช่นะจนหอดสองทุ่มสามทุ่ม ตีกันมาตีแม่มัน เลือดอาบไปท่านเลือดหัวแตก รถแห่เขาก็หยุดไปเนี่ย บ่ได้แห่ต่อ หืม ทีแรกอยากจะนั่งมันกันยังไง จุ่มตีกันกับผีบ้าเหรอดู ถามเนี่ยไปไปไปหมอลำไปรถแห่ไปอย่างจะต้องตีกันกูถามเนี่ยมันเป็นอย่าง หืมสัว กูถามเนี่ยมันเป็นอย่าง พวกเขากำลังเต้นกำลังมวนกำลังได้ที่น่ะเขากำลังเยิบเยิบเยิบน่ะ จากบ่ทราบกูออกจากเฮือนมึงมา มึงอยากทำไหนหืม กว่ากูจะได้ออกจากเฮือนน่ะนะ แต่งลุกขึ้นมาแต่งตัวตั้งแต่พุ่น เขาแห่บ่ายโมง เขาเริ่มแห่เที่ยงบ่ายโมงกูลุกขึ้นมาแต่งหน้าตั้งแต่แปดโมงเช้า กว่าสิแล้ว เสียเงินซื้อเหล้าซื้อเบียร์อีก จูมาตีกันกูก็มากินอยู่เฮือนมันก็ก้อยแบบนี้มันก็บ่ม่วน ตีกันแล้วก็หัวแตกหัวเพ เข้าโรงพยาบาลยิบ เจ็บตะของ ซาดสูปึก ไม่มีไผว่าสูเทหรอก นี่ ผู้สาวเขาก็ซบน้ำหนามึงซ้ำ เขาบอกว่าเบิ่งหนังหนามึงซ้ำเขาอยากเลิกก็หัวมึงเขาอับอาย โซ่ผ้าให้ผู้สาวเบิ่งบ่อ้าวกูเทแล้วกูตีกันก็บอกไหน นี่เขาจะถิ่มหัวมึง เห็นเป็นภาระเขาเจ็บมากแล้วเมียกับเบิ้ง เสียเงินรักษาอีก ดีไปดี คณะหมอลำคณะอย่างเขาฟ้อง เสียค่าหมอลำอีกห้าหกแสน นี่เป็นหน้าวะสัว ฮะ ไปเบิ้งแล้วก็เต้นมะเมาะแม่แม่อยู่ไผอยู่มั่งก็กูเนี่ย กูเมากูไข่ผัวกูหามาส่งจบเท่านั้น กูก็ไม่เห็นไปมีเรื่องมีเล่ากับไผไม่เห็นไปสลอสแลกับไผ ยิ้มมากกูก็ยิ้มครับ เท่านั้น เขาขอชนแก้วกูส้นน้ำเขา ห่าวตีกันว่าสั่น เวทีหมอลำบ่แม่นเวทีมวย ท่านสูอยากตีกันเพิ่น เทนไฟเทนผุนแปดแบ็กมวยไทยผุนสู้ไป สู้ไปโลด ตีกันเดือเงินเพิ่ม มาเลยชนะแห่งหลายๆ กูไปตีเอากันรางวัลผุน กูมาตีกันอยู่หน้าหมอลำกูเต้นกูความมัน มือขึ้นแรกเด้อขึ้นขึ้นวันที่สามขึ้นแรกก็ไปได้อีหลาก็ไป หมอลำอันนั้น หมอลำอีหยังมา ขุดกันเด้อคือซื้อหมอลำก่อนมือขึ้นแรกอีหลาก็ไป อยากไปเต้นหมอลำเยอะๆเยอะหมอลำยังเนาะ คำผุน คำผุนร่วมมิตร อีหลาก็ไป เจ้าอีหลาไปซีหาทุ่มไปหาทุ่ม แต่กับพี่น้อง น้องมันไปก่อน น้องมันบอกว่าเขาตีกันสองเทื่อเลยเด้แต่ว่าเขาบ่ยกเลิกเพราะว่าอย่าง พวกคณะบ้านพวกกาดพวกหยังเขาจับไปแล้วพวกตำรวจนั่นล่ะ แนมเบิ่งได้รถโพลิสพี่น้องเอ้ย นี่รถรถห้องขังนั่นนะ ตีกันแล้วเขาเอาขึ้นไปขังใส่รถได้ อยู่ข้างล่างตีกัน แบบพอขึ้นไปเทิงรถ หมอลำเตยเท่านั้นละเต้นน้ำกันมาแต่อยู่เทิงรถหมาสีพ่อสีแม่มันจะไม่กดศูนย์ ตอนอยู่ข้างล่างอวดตีกันว่าสั่น ตำรวจเขาก็จับยัดขึ้นรถทั้งสองฝ่ายเลย รู้ก็บอกหากันเลยอยู่ในรถน่ะรู้ไปเต้นใส่กันอย่างในรถ รถตำรวจจนสิเพ่ หมอลำเตยไปเต้นใส่กันเด้อยู่เทิงรถ อยู่ข้างล่างอวดเท่แต่อยู่ข้างบนเต้นน้ำกันจั่ว มึงอย่าหาเห็ดยักเถื่อ เข้ามามามาหมอลำเพื่ออย่างความม่วน มามาเพื่อตีกัน บอกเรื่องนี้มาจะแม่กูบ่จบบ่สิ้นจะแม่กูศูนย์ อีเหลือจะมันอีหลาศูนย์ ศูนย์ที่มันเสียเฟลเนาะคนพวกมวน แล่นใส่กันดึกขวดใส่กันมาสั่น <laughs> เป็นตะป่อยบ่ โอ้ยคือคำไงแท้ อืม อืม ชอบ อืม เฮ้อ ผัวเอิ้น หยัง เออเออ ไปส่งของแพ็คแล้วแล้วไปส่งของก่อนพี่น้อง ว่าแพ็คของลูกค้าแล้วแล้ว แซ่บ ได้กินแล้วก็จมแล้วก็ศูนย์ยังไงแล้วก็แซ่บ กินต่อเลย โอเคจ้ะพี่น้องไปหาส่งครีมให้ลูกค้าก่อนแล้วค่ะสำหรับมื้อนี้อีหลาลาไปแล้วผู้ใดสนใจครีมสนใจสินค้าอย่างเงี้ยก็ทักแชทกันได้เด้อค่ะเด้อ ครีมอีหลาครีมต่อยได้เรื่องแก้สิวแก้ฝ้าชุดหนึ่งสองร้อยเก้าเก้าส่งฟรีสำหรับมื้อนี้อีหลาไปแล้วจ้าบ๊ายบาย เพชรแน่หอนแน่ไปหาส่งของลูกค้าก่อนจ้า